สนับสนุนโดยคู่ดิน by เอส ซี จี พี คุณภาพมั่นใจพืชโตไวใช้ปุ๋ยคู่ดิน ที ที บี Drive เนสซองม่วง น้ำตาลน้อย อร่อยมาก อร่อย จนเก็บทรงไม่อยู่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยยังอ่วมหลายพิกัดหลายจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยเพิ่งท่วมสดสดร้อนๆเลย
ครับ
พิษณุโลกเนี่ยอ่วมท่วมกระอักจม ขณะที่เชียงใหม่น้ำปิงลุมถล่มเมืองยับเยินเสียหายแต่ชาวบ้านบอกกลัวน้ำท่วมมากแกจะจริง
อืม
แต่กลัวอดมากกว่า
เออ
น้ำท่วมนักหนาแห่ออกมา ลุยฝ่าน้ำออกมาเพื่อกดเงินหมื่น
ครับ
ออกมาเพราะว่านี่คือความสบายใจความดีใจที่สุดแล้วนะครับ ที่รัฐบาลของนายกอุ๊งอิ๊ง จัดไว้ให้เมื่อวานนี้มีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยเข็นจักรยานฝ่าน้ำท่วมมากดตังค์
หมื่นบาทนะนะ หมื่นนะ โอ้
เดี๋ยวเพราะฉะนั้นก็คือมานั่งรออัพเงินไม่เข้า
อ้าวทำไม
อัพบุ๊กแบงก์เงินไม่เข้า
อืม อือฮึ
เย็นธนาคารจะปิดแล้วนะยายอะดูอีกรอบนึงเงินไม่เข้า
เออ
เอ๊ะแปลกนะ
เออ
แต่จะมีคนตกหล่นฮะ
โอ้ เออ
จะมีคนตกหล่นอีกอีกพอสมควร
คุณยายเขาเลยบอกอุ้งอิงเช็คให้ยายหน่อย
ครับ
อ่าท่านจุลพันธ์งั้นท่านก็รับปากจะเช็คกันแหละ
เออกุ้งกิ้งก็เลยบอกให้แล้วให้นะคะคุณยายคิดว่าครั้งนี้ในการรับเงินหมื่นคุณผู้ชมชาวบ้านอารมณ์เป็นยังไงกันบ้าง
อืม อืม
ดีใจ ได้รับเงินหมื่นหรือว่าก็ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรนี่
โอ้
เออ อ่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆอะเนาะ ก็คือส่วนที่ได้กับส่วนที่ยังไม่ได้
ฮะ
ค่ะ
นะครับ เอายังคงเข้าไปแสดงความเห็นกันได้ในแอปพลิเคชันของเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้จะขออนุญาตพัก เอ่อ พักเคารพ เอ่อ ไม่ใช่
ยังไม่เคารพ
พัก โฆษณาสักครู่เดียวคุณผู้ชมและช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์นะครับ
เอออย่าเพิ่งรีบ
ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อย น้ำปิงเนี่ยล้น เมื่อวานดูระดับเนี่ยร้านค้าที่อยู่ริมแม่น้ำเจอเข้าไปอ่วมเลย แต่ว่าล่าสุดนั้นล้นตลิ่งขึ้นมาแล้วก็ไหลเข้าท่วมตัวเมืองเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ
ว้ายว้ายแตกกระจาย โอ้โห
งานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ พบกับสัมมนาจากวิทยากรระดับโลก เทศกาลอาหารจากเชฟชื่อดังช็อปสินค้ารักโลก ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หก ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เข้าร่วมงานฟรี
หอม นุ่ม ของหนู ของเขา
ก็เสื้อหอมขนาดเนี้ย
ใหม่ไฮยีน Love Touch อ่อนโยนจากสารสกัดคอลลาเจนธรรมชาติ ให้นุ่ม หอม ยาวนาน ทั้งบ้าน love เลย ใหม่ไฮยีน
แก้ไอขับเสมหะ
ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนท้องถนน ด้วยการออกแบบยางที่ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยจนเกินความจำเป็น มิชลิน Motion for Life
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
เปิดจองบูธบ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ จัดเต็มครบทุกโซน จองบูธด่วน บ้านและสวนแฟร์ Living Festival วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ พินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
เพราะผิวบอบบาง บีมเลือกผ้าอ้อมที่อ่อนโยนที่สุดจาก MamyPoko
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic ชุ่มชื่นด้วย jojoba oil พร้อม Organic Speed Sheet ซึมซับเร็ว อ่อนโยนต่อผิว
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ Foremost Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง ซี และกอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
เจ็ดโมงแล้วค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เราจะพาทุกท่านไปล่องแม่ปิงกันหน่อยพอได้ยินคำนี้มันรู้สึกว่าฉ่ำเย็นนะ
เนิบ
สวย
เออดูเนิบเนิบตาตอนยอนแบบนั้นเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมแม่น้ำแม่ปิงในพื้นที่ภาคเหนืออย่างจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้กำลังเข้าขั้นวิกฤตเลยสถิติที่สูงเนี่ยเห็นตัวเลขแล้วยังใจหายเลยว่าน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่น่าจะทุบสถิตินั้นไปแล้วแต่สิ่งที่หลายคนเป็นกังวลก็คือว่าแล้วนี่มันช่วงหน้าไฮซีซั่นนะแล้วจะยังไงกันต่อเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดเนี่ยนอกเหนือจากในพื้นที่ของน้ำที่ทะลักเข้าท่วมจุดใหญ่สำคัญที่สุดเลยนะคะอย่างจุดที่จะต้องคอยรักษาชีวิตคนเมื่อวานที่โรงพยาบาลลานนาค่ะคุณผู้ชมต้องอพยพผู้ป่วยวิกฤตกันเลย
เนิบ
ว้ายว้ายแตกกระจาย โอ้โห
เท่ากับว่าเราชาวบ้านชาวเชียงใหม่กับมทหนูนี่มาคนละดาวกัน
เออ ครับ
มาจากคนละโลกกันจริงๆ
แล้วถ้าวันนี้ผู้ว่าเชียงใหม่ยังยืนยันประโยคเดิมว่าชาวเชียงใหม่หลับสบายได้ผู้ว่าอยู่เป็นเพื่อน ยังเชื่อได้อยู่ไหม
เอออยู่อยู่กันเดียวเหอะไม่อยู่กับท่านแล้ว
บ้านผู้ว่าน้ำท่วมปะ บ้านผู้ว่าท่วม
ท่านบอกว่าถ้าเกิดเชียงใหม่ท่วมตัวเมืองบ้านท่านท่วมก่อน
ถ้าจวนผู้ว่าอยู่ริมริมริมปิง
เออ
เออ
รับรองว่าผีสิงก็หนีหนีก่อนเลยไม่น่า
ไม่น่ารอด
คืออยากให้ท่านน่ะลองอยู่บ้านที่น้ำท่วมด้วยค่ะจะได้เข้าใจ
รอด
อืม
ว่าตอนนี้ชาวบ้านรู้สึกยังไงนะคะโดยเฉพาะตลาดร้านค้าที่เขาไม่สามารถที่จะเปิดทำการค้าทำการขายได้
ฮะ
อืม
ของบางอย่างมันเก็บไม่ได้ทำไงอะ
เน่า
เน่าเสียเสียหายใครรับผิดชอบละ
อืม
ผมว่าหนาผมว่าท่วมรอบนี้จะยาวถึงฤดูหนาวเลย
แบบนี้
โอ้โห
รุนแรงอันนี้รุนแรง
เจ็บปวดนะแล้ว
อืม
ฮะ
ฤดูหนาวมันคือไฮซีซั่นนะพี่ต้น
กำลังจะถึงแล้วในตุลานี่ก็จะถึงแล้วนะ
ใช่เนี่ยแล้วปีนี้อุตุบอกว่าไงบอกว่าหนาวจะมาเร็วกว่า
โอ้มันต้องเที่ยวแล้วนะ
โอ
ปกติด้วย
้
โอ้แล้วถ้าหนาวเร็วแล้วไม่รู้หนาวหนักหรือเปล่าถ้าหนาวหนักบ้านไม่มีที่อยู่น้ำก็ยังไม่ลดเอาผ้าห่มที่ไหนเอาบ้านที่ไหน
อืม
โหลำบากซ้ำลำบากซ้อน
ดูแลตัวเองอ่ะ เออ
อืม
เอาใจช่วยนะคุณผู้ชมในสถานการณ์ที่เห็นน้ำเนี่ยหลากแดงไหลแรงขนาดนี้กลายเป็นว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเขาน่าจะชอบเพลงล่องแม่ปิงมากจริงๆแหละค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าพอน้ำหลากมาปั๊บพี่เขาจัดห่วงยางแล้วก็กระโดดลงไปในแม่น้ำปิงอยากจะล่องน้ำปิงแบบตอนยอนค่ะ